สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดเรื่องระหว่างโตเกียวรีเวนเจอร์ฉบับคนแสดง และโตเกียวรีเวนเจอร์ฉบับอนิเมะมีฉากไหนช็อตไหนที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างแค่คร่าวๆเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเราไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ฉากเปิดเรื่องเลยนะครับ ซึ่งในหนังนะครับผมจะเป็นฉากที่รถคันหนึ่งครับผมกำลังไล่ชนยากุซ่าอยู่ครับ ซึ่งคนในรถคันนั้นก็คือคิสกิและก็ไมกี้นะครับผม ซึ่งฉากนี้นะครับผมในอนิเมะไม่มีนะครับ หลังจากที่พวกคิสกิชนชายคนนั้นเสร็จนะครับผม คิสกินะครับก็ลงมาคุยกับชายคนนั้นว่านับตั้งแต่วันนี้ที่นี่คือถิ่นของแก๊งโตเกียวมันจิไค มาต่อกันที่ฉากต่อไปนะครับผม เป็นฉากที่ไมกี้กับดาเคนนะครับผมมาหาทาเคปิจิที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งในอนิเมะนะครับผมทาเคปิจินั้นจะอยู่ในห้องเรียนเลยนะครับ แล้วไมกี้จะเดินเข้ามาหา แต่ในหนังนะครับผมทาเคปิจิจะอยู่หน้าห้องนะครับ เราจะได้เห็นฉากที่ไมกี้กับดาเคนนะครับผมทำการกระทืบพวกนักเลงที่เข้ามาหาเรื่องนะครับ ซึ่งในอนิเมะจะไม่มีนะครับผม จะเห็นแค่ตอนพวกนั้นโดนกระทืบแล้วนะครับ แล้วในฉากต่อมานะครับผมเป็นฉากของการประชุมแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับ ซึ่งในอนิเมะเนี่ยพวกระดับหัวหน้าแก๊งครับจะเดินเรียงแถวกันเข้ามานะครับ แต่ในหนังเนี่ยพวกเขาจะไม่เดินครับ พวกเขาจะขี่รถเข้ามาเลย และในหนังนะครับผมจะปรากฏแค่สองหน่วยเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือหน่วยที่สองของมิซึยะ และหน่วยที่สามของปานะครับ ซึ่งจะไม่เห็นหน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สี่ กับหน่วยที่ห้านะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าในหนังเนี่ยจะไม่มีบาจิหรือว่าสไมลี่ หรือแม้แต่จิฟุยุนะครับผมจะไม่เห็นนะครับ แล้วฉากต่อมานะครับคือฉากที่ทาเคมิจิโดนหาเรื่องในการประชุมนะครับ ซึ่งในอนิเมะเนี่ยจะมีปากับเปยังนะครับที่เข้ามาหาเรื่อง แต่ว่าในหนังเนี่ยจะมีแค่ปาเท่านั้นนะครับที่เข้ามาหาเรื่อง แล้วในหนังเนี่ยจะมีฉากที่ทาเคมิจินะครับที่ไปเจอคิโยมาสะด้วยนะครับ ซึ่งในอนิเมะไม่มีเหมือนกันนะครับ ฉากต่อมาคือในหนังนะครับผมที่การประชุมกำลังจะเริ่มนะครับ จะมีฉากที่ดาเคนนะครับผมไล่คิโยมาสะออกจากกลุ่มด้วยนะครับ ส่วนในอนิเมะจะไม่มีนะครับ ฉากที่ไม่มีในอนิเมะอีกก็คือ ฉากที่คิโยมาสะนะครับผมขี่รถไปเจอกับคิสกินะครับ ซึ่งคิโยมาสะนะครับผมก็ถามคิสกิว่าแกเป็นใคร ซึ่งคิสกิครับผมก็ไม่ตอบอะไรครับ แค่ยิ้มเฉยๆฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่อักคุงนะครับโดดตึกตายนะครับ ซึ่งในอนิเมะเนี่ยคนที่แอบฟังทาเคมิจิกับอักคุงคุยกันเนี่ยคือคิสกินะครับ แต่ในหนังนะครับผมจะเป็นฮันมะแทนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วฮันมะนะครับผมจะไม่โผล่ในตอนนี้นะครับ จะไปโผล่ในภาคมารุฮาระนะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับมาโผล่เร็วจัง ฉากต่อมานะครับผมเป็นฉากที่ศาลเจ้านะครับ ซึ่งคิสกินะครับพูดกับไมกี้ในปัจจุบันว่าวันนี้ในสิบปีที่แล้วเป็นเหตุการณ์ที่ดาเคนตายนะครับ ซึ่งในอนิเมะนั้นจะไม่มีนะครับ ฉากต่อมานะครับผมเป็นฉากที่ไมกี้กำลังไปช่วยดาเคนนะครับ ซึ่งในตอนที่ไมกี้กำลังจะไปช่วยดาเคนนะครับผมก็มีคิสกินะครับผมมายืนบังทางไว้อยู่ ซึ่งทำให้ไมกี้นะครับผมต้องหักรถหนี ไมกี้นะครับผมก็ได้พูดว่าแกเป็นใคร ซึ่งคิสกินะครับผมก็ไม่ตอบอะไรแล้วก็เดินจากไป ซึ่งตอนที่คิสกิเดินออกไปนะครับผมเขาก็ได้พูดว่า คนที่ควรอยู่ข้างแกไม่ใช่ดาเคนแต่ควรจะเป็นฉัน ฉากสุดท้ายนะครับคือฉากไคลแม็กซ์ของเรื่อง ที่จริงแล้ว big boss ของภาคนี้ก็คือฮันมะนะครับผม แต่กลับกลายเป็นคิโยมาสะแทนนะครับ ซึ่งในภาคนี้นะครับผมคิโยมาสะเหมือนกับถูก buff ขึ้นนะครับ เพราะว่าในอนิเมะเนี่ยเขากากมากเลย แถมไมกี้น่าจะถูก nerf ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาสู้กับคิโยมาสะได้นานมากครับ ถ้าเป็นปกติเนี่ยคิโยมาสะน่าจะถูกหมัดเดียวน่าจะน็อกแล้วนะครับ และฮันมะที่ควรจะเป็นบอสเนี่ยกลับมายืนดูเฉยๆนะครับ ซึ่งเสียดายของมากเลยครับฮันมะเนี่ย ซึ่งโตเกียวรีเวนเจอร์ฉบับคนแสดงเนี่ยครับผมยืนยันแล้วนะครับผมว่าจะมีภาคสองนะครับ ซึ่งภาคสองนะครับผมขอให้ฮันมะเด่นๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าฮันมะภาคแรกนี้บทน้อยมากครับผมซึ่งหนังเกือบสองชั่วโมงนะครับผมฮันมะนะครับผมโผล่มาแค่สามฉากเท่านั้นครับ นั่นก็คือฉากที่อาคุงโดดตึกตาย กับฉากเล่นตู้เกมในฐานวิวิอุตกับฉากตอนไคลแม็กซ์และสามฉากทั้งหมดนี้เอามารวมกันไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ซึ่งใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ